ไหวชุมนุมประท้วงทางการเมือง เพื่อให้นายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้ง กลายเป็นพฤษภาประชาวิปโยคทำความสูญเสียต่อชีวิต และทรัพย์สินของประเทศชาติในทุกด้าน
ไม่คิดเลยว่า เหตุการณ์ในวันนั้น จะทำให้ผมได้เจอกับ รักแรกพบ
เออคือเราจะโทรมาถามเฟิร์นเรื่องรายงานอะคือมันต้องใส่แผ่นแผ่นใสไหมอะ
เฟิร์น เน็ตเฮ้ยทำอะไร
มึงเอาเงินบริษัทไปลงทุนไม่บอกพวกกูได้ไงวะ บริษัทเป็นของพวกเราสามคนนะเว้ย ตอนนี้บริษัทกำลังเป็นหนี้เพราะมึงอะ
Hey Chris, what's wrong with the market?
สถานการณ์ตอนนี้น่าเป็นห่วงนะคะ ตลาดหุ้นไทยนั้นดิ่งลง
ที่ค่าเงินบาทก็วูบลงทันทีกว่า สามสิบเก้า บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ
นักธุรกิจใช้อาวุธปืนยิงตัวตาย เหตุจากภาระหนี้ที่สูงขึ้น
ตอนนี้เรายุ่งมาก หุ้นมันกำลังตกอะแค่เราเจอตอนเลิกงานไม่ได้เหรอเฟิร์น รู้ไหมว่านนท์เสียเงินไปเท่าไหร่แล้วตอนที่คุยกับเฟิร์นอะ
พ่อตายแล้วอะ
โอ้โห มึงมานั่งทำหาอะไรตรงนี้เนี่ย ไปลุก
เฮ้ย พวกมึงเลิกยุ่งกูเหรอวะ
แล้วถ้าบอกว่าเฟิร์นมันจะไปอเมริกาแกจะไปไหม
ปากมึงอมเหี้ยอะไรอยู่ ทำไมมึงไม่บอกเขาอะว่ามึงรักเขาอะ และตอนนี้เสือกจะมาทำเป็นรัก ไม่สายไปหน่อยเหรอวะมึง
I'm Wilson.
I'm นนท์
I'm Fern's fiance.
กูจะบอกอะไรให้นะมึง สิ่งที่มึงกำลังจะทำอยู่อะแม่งโคตรไร้ประโยชน์เลย มันจะอะไรกันนักกันหนาวะ ก็แค่บ้านของผู้หญิงที่ตายไปแล้วอะ
มึงหยุดทำเหี้ยอะไรอะมึงอยากชกมึงชกกันเลย มึงเกลียดกันขนาดเนี้ยปิดไปเถอะไอสัตว์บริษัทอะกูเบื่อ
เก็บเพลงรักนี้
เป็นของขวัญ
ไว้ให้เธอ
ไว้ให้เธอ
เมื่อวันใดที่จะเจอฉัน ก็พร้อมและยินยอมมอบความรัก
มอบความรัก
และจิตใจ
และจิตใจ
ชั่วนิรันดร์เก็บใจของฉัน ไว้ให้นาน
ไว้ให้นาน
และจะนานจวบจนกาลเวลาลมสลายก็เพราะฉันนั้นมีเธอ ใจฉันนั้นมีเธอและตัวฉันนั้นจะรักเธอเท่านั้น
นนท์เฟิร์นเองนะ
เฟิร์น นนท์มีอะไรจะบอกเฟิร์นนะ คือ นนท์
นนท์
เกิดอะไรขึ้นกับเฟิร์นฮัลโหลเฟิร์น ที่ผ่านมา ผมเข้าใจผิดมาตลอด ความจริงคือ ผมต่างหาก ที่มีความสุขทุกครั้ง เมื่อได้อยู่ในโลกของเฟิร์น